ครับแผ่นดินไหวมาเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้นะครับแต่ถ้ามีวิธีรับมือนะครับเราก็มีโอกาสที่จะรอดสูงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการรับมือแผ่นดินไหวกันนะครับ
สิ่งที่ต้องทำเมื่อพื้นเริ่มสั่นไหว ให้ใจเย็นๆ อย่าตื่นตระหนกตกใจ ให้หายใจเข้าลึกๆ อย่าเพิ่งวิ่งรีบออกจากบ้าน เผื่อมีอะไรจะหล่นใส่
ครับเมื่ออยู่ในตัวอาคารต้องรู้จุดที่ปลอดภัยมุดใต้โต๊ะที่แข็งแรง หรืออยู่ในมุมห้องที่มีเสา และนั่งลงให้อยู่ห่างจากสิ่งของหรือกระจกที่อาจจะแตกหรือว่าหล่นใส่เราได้นะครับ
อยู่ตึกสูงต้องรีบออกให้เร็ว ใช้บันไดหนีไฟ ห้ามใช้ลิฟต์ เมื่อเจอเสาไฟและสายไฟให้อยู่ห่างอย่าเข้าใกล้ สังเกตดูบริเวณพื้นว่ามีรอยแยกไหม และหาพื้นที่โล่งอยู่
อย่าขับรถขณะแผ่นดินไหวให้จอดรถข้างทางทันทีแล้วก็อย่าลงจากรถให้จอดบริเวณที่โล่งอย่าจอดใกล้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าอาคารตึกใกล้สะพานลอยที่สามารถถล่มลงมาได้
พวกเราขอเป็นกำลังใจ ให้กับผู้ประสบเหตุแผ่นดินไหวด้วยครับ